แผนลอบโจมตีกองกำลังอักษะโดยไม่ให้ตั้งตัวต้องผิดพลาด เมื่อกระแสลมไม่เป็นใจพัดเอาหน่วยพลร่มของกองกำลังพันธมิตรส่วนหนึ่งไปตกยังบริเวณหมู่บ้านแถบนอร์มังดี ซึ่งกองกำลังนาซียึดครองอยู่ ส่งผลให้ทหารหลายรายต้องพบจุดจบทั้งที่ยังไม่ได้ต่อสู้ หรือถูกนาซีสังหารหรือจับเป็นเชลยคือฉากที่แสดงถึงความสูญเสียของกองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรตั้งแต่เริ่มต้นปฏิบัติการยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดี หรือยุทธการวันดีเดย์ซึ่งถือเป็นฉากสำคัญที่ปรากฏใน The Longest Day ภาพยนตร์คลาสสิกปี 1962 ที่วงการยกย่องในฐานะต้นแบบหนังสงครามที่สมบูรณ์แบบด้วยเนื้อหาที่สมจริง ภาพยนตร์ออกฉายหลังเหตุการณ์ดีเดย์ผ่านไปเพียง 18 ปี ทำให้มีทีมงานของ The Longest Day ไม่น้อยเคยเป็นผู้ร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่ 2 และมีส่วนให้หนังถ่ายทอดมุมมองทั้งจากฝ่ายสัมพันธมิตรและอักษะอย่างมีมิติ ซึ่งผู้อำนวยการสร้างดาเรล เอฟ ซาเนกต้องร่วมถ่ายทำพร้อมกับผู้กำกับอีก 4 ราย โดยมีดาราฮอลลีวูดและนักแสดงระดับนานาชาติร่วมแสดงมากที่สุดเป็นประวัติการณ์จนกล่าวกันว่าซาเนกมีทีมงานในบังคับบัญชามากกว่านายพลคนไหนๆในวันดีเดย์และส่งให้ The Longest Day ครองตำแหน่งหนังขาวดำที่ใช้ทุนสร้างสูงที่สุดยาวนาน 31 ปี การเป็นสุดยอดหนังแห่งวันดีเดย์ของ The Longest Day ถูกท้าทาย เมื่อพ่อมดฮอลลีวูดสตีเวน สปีลเบิร์กนำเหตุการณ์วันนั้นมาถ่ายทอดใน Saving Private Ryan ผลงานปี 1998 ที่ส่งให้เขาคว้ารางวัลออสการ์ผู้กำกับยอดเยี่ยมเป็นครั้งที่ 2ขณะที่ The Longest Day ยกย่องวีรกรรมของทหารในสงคราม แต่สปีลเบิร์กเลือกที่จะถ่ายทอดความสูญเสียอันเกิดจากความขัดแย้งของมนุษย์ เน้นอารมณ์สมจริงด้วยการถ่ายทำโดยใช้กล้อง handheld นำนักแสดงผู้พิการมาแสดงเป็นทหารที่สูญเสียอวัยวะระหว่างการจู่โจม รวมถึงการใช้เลือดปลอมจำนวนมากเพื่อให้ทะเลเปลี่ยนเป็นสีแดงตามเหตุการณ์จริง ซึ่งมีรายงานว่าทหารผ่านศึกหลายรายต้องเดินออกจากโรงหนัง เพราะความสมจริงในภาพยนตร์ทำให้ฝันร้ายจากสงครามในอดีตกลับมาหลอกหลอนพวกเขาอีกครั้ง แต่หากนับละครทางโทรทัศน์ด้วยแล้ว ผลงานที่ได้รับการยกย่องว่าถ่ายทอดเหตุการณ์วันดีเดย์ได้สมบูรณ์แบบที่สุด ได้แก่ Band of Brothers การกลับมาย้อนรอยเหตุการณ์วันดีเดย์อีกครั้งของสตีเวน สปีลเบิร์กและทอม แฮงค์ส โดยมินิซีรีส์ปี 2001 ทั้งหมด 10 ตอน นอกจากจะถ่ายทอดความสมจริงไม่แพ้ Saving Private Ryan แล้ว ละครยังเปิดโอกาสให้ผู้ชมได้เห็นการพัฒนาของตัวละครได้มากกว่าการนำเสนอในรูปแบบภาพยนตร์ จนผลงานคว้ารางวัลทั้งเวทีเอมมี่อวอร์ดและลูกโลกทองคำ และเป็นหนึ่งในผลงานที่ช่วยยกระดับคุณภาพวงการละครโทรทัศน์ของสหรัฐมานับแต่นั้น
Summer, they united to liberate Europe.
โดยในวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา มีการนำดีเดย์นอร์มังดี 1944 สารคดีที่ถ่ายทอดเหตุการณ์ดีเดย์ในรูปแบบ IMAX 3 มิติเป็นครั้ง
That summer,
แรกมาออกฉายเพื่อ
together with hundreds of thousands of men and women,
รำลึกการครบรอบ 70 ปีของยุทธการวันดีเดย์
they wrote one of the most important pages of history.
โดยพาสคาล บูออง ผู้กำกับชาวฝรั่งเศส ซึ่งมี The Longest Day และ Saving Private Ryan เป็นแรงบันดาลใจ กล่าวว่าผลงานเรื่องนี้มีจุดประสงค์ให้ชนรุ่นหลังได้เข้าใจว่า บางครั้งสงครามก็เป็นสิ่งจำเป็นในการนำมาซึ่งสันติภาพ ขณะที่การเสียสละของทหารฝ่ายสัมพันธมิตรนับหมื่น ผู้สูญเสียชีวิตในวันนั้นกำลังถูกลืมเลือนไป เขาก็หวังให้สารคดีชิ้นนี้ช่วยให้วีรกรรมของผู้วายชนยังคงอยู่ในใจชนรุ่นหลังสืบไป